รักน้องจริงๆ โอ้ย กอดกันจังเลย รักน้องจริงๆ เลย จุ๊บหน่อยสิ จุ๊บน้องหน่อยสิ เอาจุ๊บน้องหน่อย โอ้โห เก่งจังเลย รักน้องจริงๆ นะ ตะวันรักน้องจริงๆ นะ กอดน้องเลยด้วยนะ คนนั้นก็ยิ้มเลย คนนั้นก็ยิ้มเลย วิ น้องกัดแขน น้องกัดแขน วิ น้องกัดแขนพี่เลยอะ น้องกัดแขนพี่เลย น้องกัดแขนพี่เลย เออ น้องมองหน้าพี่ เอ้า มองน้องนะ มองหน้าพี่มัน อ่ะ ยิ้มด้วยดิ น้อยยิ้มก่อน น้อยยิ้มก่อน อู้ เนี่ย น่าอยากเห็นน้องหำอ่ะ อ่ะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย